สื่อคาดสาเหตุคิมแซนลั่นสตอรี่คู่คิมซูฮยอนจนเป็นข่าวว่อน เรื่องราวความสัมพันธ์ของพระเอกคิมซูฮยอนและคิมแซนค่อยๆถูกสื่อขุดออกมาอย่างต่อเนื่องหนึ่งในนั้นประเด็นที่คนให้ความสนใจคือข้อความของคิมแซนและภาพคู่ที่ฝ่ายหญิงเคยลั่นใน ไอ จี Story จนเป็นข่าวดังไปเมื่อปีก่อน ซึ่งเรื่องนี้สื่อ Dispatch ได้เปิดเผยความจริงว่าคิมแซนเกิดประเด็นเมาแล้วขับและต้องมีการจ่ายเงินรับผิดชอบผู้เสียหายเป็นเงินกว่า เจ็ดร้อย ล้านวอน ประมาณ สิบหก ล้านบาท ตอนนั้นทางต้นสังกัดของเธอโกลด์มิดเดิลอีสต์ได้เสนอรับผิดชอบแทนก่อน โดยให้คิมแซนชดใช้ภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม แต่ณขณะนั้นเธอประสบปัญหาการเงินอย่างหนัก บวกกับงานในวงการบันเทิงไม่มี ทางต้นสังกัดจึงขู่ว่าจะดำเนินการทางกฎหมายแพ่งและอาญาเนื่องจากเธอไม่ได้ชำระเงินกู้ตามที่กำหนดไว้ นั่นทำให้คิมแซนตัดสินใจที่จะติดต่อไปหาคิมซูฮยอนเพื่อขอเวลา ทยอยจ่ายหนี้สิน และช่วยเหลือเธอพูดคุยกับต้นสังกัด คิมซูฮยอนเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นบริษัทโกลด์มิดเดิลอีสต์ แต่เธอไม่ได้รับการตอบกลับจากฝ่ายชาย และทำให้เธอตัดสินใจโพสต์ภาพคู่ในสตอรี่ ไอ จี เพื่อหวังให้ฝ่ายชายติดต่อกลับมาหาเธอ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ ด้วยนะครับขอบคุณครับ